ก่อนที่เราจะไปตำแจ่วนะคะ เราก็ต้องมาคั่วพริกกันก่อนค่ะ มื้อนี้อ้อยอิงข้าวจะมาตำแจ่ว มักพริก มักพริกดิบ อีมาตำแจ่วขี้กา แบบง่ายๆแบบบ้านๆเขาเลยเนี่ย เครื่องปรุงก็น้อย ใส่แต่ปลาร้า เนี่ยมื้ออื่นแม่อ้อยอีตำแจ่วไปวัดเนี่ย ก็ต้องมาคั่วบักพริกกันก่อน ก่อนสิตำแจ่วเนาะ อันนี้ญาติธรรมเพิ่นเก็บมาให้ เอามาเฮ็ดบุญให้เพิ่น ขอเว้าภาษาเมืองเลยเนาะ เวลาเฮ็ดอาหารแบบบ้านๆเสีย สิคิดคิดแต่ว่าสิเว้าภาษาเมืองเลย เฮ็ดกันง่ายๆ เฮ็ดกันง่ายๆเนาะ ตำแจ่วเนี่ย เครื่องปรุงก็บ่หลาย ตำได้บักพริกนี่เนาะ ตำแจ่วพริกนะคะ เครื่องปรุงก็น้อยนะคะ ทำกันง่ายๆค่ะ ไม่ต้องใส่หอมกระเทียมนะคะ สูตรนี้ โอเค พริกเราก็สุกเรียบร้อยละ อ้าว บัดนี้บักพริกเขาก็สุกละ ทีนี้เราอีพักให้เขาเย็นเนาะ แล้วเราค่อยมาตำกัน หลังจากที่เราคั่วพริกกันเสร็จนะคะ ทีนี้เราก็จะมาโขลกตัวน้ำพริกกันค่ะ เครื่องปรุงก็นิดเดียวนะคะ แต่ขอบอกเลยค่ะว่าอร่อยสุดค่ะ น้ำพริกสูตรนี้ก็คือ สมัยแต่น้อยเนาะ คุณยายสอนให้เฮ็ด คือเวลาไปสวนเนี่ย อุปกรณ์เขาก็จะน้อยเนาะ เวลาเขาเข้าสวนเนี่ย เขาก็ อีตำแจ่วกินจักเทื่อนึงเนี่ย โอ้จะไปหามะเขือเขือได้เนาะ หามะเขือเทศได้เนาะ หาหอมหากระเทียมได้ เขาก็ได้บักพริกนี่แหละมา แล้วก็มีเกลือ มีปลาร้า มีแค่อัน มะนาวนี่ก็เฮ็ดให้แซ่บแล้ว เฮ็ดง่ายๆ คันบ่เชื่อก็ลองไปเฮ็ดตามกันเด้อจ้ะ ว่ามันแซ่บแท้ๆ อันนี้สำหรับเวลาที่เราแบบอุปกรณ์เครื่องปรุงเราบ่ครบเนี่ย เราก็สามารถตำได้คือกัน ทีนี้เรามาลองตำกันเลยเนาะ ก่อนอื่นนะแม่อ้อยก็ ก่อนอื่นน่ะเราอีใส่เกลือเข้าไปก่อนหนึ่งช้อน แจ่วเนี่ยขาดเกลือแล้วบ่ได้เด้ มันสิบ่นัว โขลกไป หรือบางเทื่อนะ คนผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็จะเอิ้นแจ่วขี้คร้านเนาะ คือ ประมาณว่าคร้านหาเครื่อง เอาแค่บักพริก เกลือน้ำมะนาว ปลาร้า ส่ำนี้ ก็เป็นแจ่วได้ละ คือเวลาเข้าป่าเข้าสวนเนี่ย เราก็หากินอย่างง่ายๆ เพราะว่าฟ้าวไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ สิฝางมาเฮ็ดอาหารหรูหรากินนี่จะมันก็บ่ทันเฮ็ดเวียกนะ เคี้ยวกินเคี้ยวอิ่มแบบสิน่ะ คุณยายซ่อน ทีนี้เราก็เริ่มมาปรุงกันแล้วละบักพริกก็แรกละ วันนี้แม่อ้อยข้อเว้าภาษาเมืองเลยเนาะ เวลาเฮ็ดอาหารบ้านๆโคกใหญ่ก็ใส่ไปจักสี่ช้อน ตามด้วยน้ำมะนาว ความแซ่บนี่บ่ต้อง เบาถึง แซ่บนัวผู้ใดอีใส่ชูรสเพิ่มก็ใส่ได้เลยจ้ะ แต่ปลาร้าที่เราซื้อมานี้มันเพิ่นต้มมาเรียบร้อยแล้วมันก็แซ่บก็นัวแล้ว เราก็บ่ต้องใส่ผงชูรสอีกเนาะ ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยบัดเนี่ย ทีนี้เราก็พร้อมเสิร์ฟกันเลยเนาะ กินคู่กับหมูทอดเนี่ย เข้ากันขนาด เบิ่งเด้อจ้ะ เอาข้าวเหนียวมาจ้ำเนี่ยโอ้ยแซ่บแท้ๆแซ่บคักๆเนี่ยแล้วแล้วตำแจ่วบักพริกเขานะ คันคลิปนี้มีประโยชน์กับอัน หมู่สาว YouTube ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่อ้อยอิงเข้าเนาะ แล้วพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า